ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ครับ
ไปกันต่อครับเรื่องนี้เป็นความหวาดผวาของชาวบ้านที่เกิดขึ้นในชุมชนที่พักอาศัยอยู่ที่หลังโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีถามว่าทำไมล่ะ
อืม
ดูตามภาพสิครับ
อุ๊ย
คืออะไร
ถุงแดงๆแบบนี้มันคืออะไร
ขยะติดเชื้อพี่อย่าเข้าไปใกล้
เออ
ได้เอา ใกล้เกิน
ใครก็ตามเจอถุงขยะสีแบบนี้นะครับขอให้ท่านอยู่ห่างๆเลยนะฮะเพราะว่าในนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยขยะติดเชื้อ
ครับ อืม
อืม
ขยะที่มีพิษทั้งสิ้นเลยนะครับ
ลงเลือดคนสารคัดหลั่งอุปกรณ์ตร่วจหน้ากากอนามัยใช้แล้วถุงมือยางใช้แล้วอ่ะ
ใช ใช่ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยมีพิษทั้งนั้นล่ะ
เออ ครับ
นะฮะแล้วทำไมมันถึงไปกองอยู่ตรงนั้นได้ล่ะเนี่ย
อืม
กองสุมกันเกือบจะเต็มพื้นที่แล้วครับอยู่ติดกับกำแพงทางเดินเท้าของชุมชนศาลเจ้าในซอยนนทบุรี เก้าทับหนึ่ง ที่บางกระสอนนทบุรีครับถุงสีแดงเหล่านี้ก็มาจากโรงพยาบาลชื่อดังแถวนั้นนั่นแหละเหตุการณ์นี้ครับชาวบ้านในชุมชนพากันหวาดผวาว่าจะทำให้ชาวชุมชนเนี่ยติดเชื้อจากขยะเหล่านี้หรือเปล่ารวมถึงเริ่มมีกลิ่นออกมาแล้วด้วย
โอ
อ้
โชืยมาตามสายลมที่พัดผ่านฮะ
ม
ครับ
ชาวบ้านหลายคนให้ข้อมูลตรงกันนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้บริเวณดังกล่าวเนี่ยทางโรงพยาบาลจะใช้เป็นที่พักขยะอยู่แล้วเพื่อรอรถเนี่ยมาจัดเก็บนะฮะซึ่งก็เป็นขยะทั่วไปแหละครับพอรถเก็บขยะมาก็จัดการเก็บไปหมดแต่พอเกิดโควิดฮะคือจำนวนปริมาณของขยะเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเป็นทบเท่าทวีคูณนะ
อืม
ขยะก็เลยถูกกองไว้คือรถมาเก็บแต่ละครั้งก็เก็บเอาไปไม่หมดนะฮะรถเก็บขยะบางคันไม่เก็บขยะถุงสีแดงเหล่านี้ด้วย
ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันคือไม่เก็บเลยอ่ะ
อืม ไม่เก็บอ่ะ เขาก็กลัวเออ
เก็บแต่แบบอื่นเขากลัวไง
อืม
เขาก็กลัวเขาติดนะฮะ
ครับ
ทำให้ตอนนี้ปริมาณถุงขยะสีแดงเริ่มทยอยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วชาวบ้านหวาดกลัวครับอยากจะให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้ามาจัดการซะหน่อยฮะ
สีแดงเคยเห็นตอนในข่าวมา
ครับ
ถุงแดงคือขยะติดเชื้อของคนเป็นโควิดนะเออก็เลยนี่น่าจะใช่อ่ะ
อืม
ทีแรกเขามีเขียนไว้นะขยะติดเชื้อ
อืม
ถ้าตอนนี้ไม่รู้เขียนหรือเปล่าไม่รู้นะ
มันกองอยู่นานขนาดไหนแล้วคะเนี่ย
ก็
ก็นานแล้ว
เป็นเดือนแล้วค่ะ เป็นเดือนมาก เดือนกับเดือนกว่า
ทีแรกมันมีนิดเดียวอ่ะ
แต่แรกมันมีน้อย แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเ
พอเพิ่ม
อืม
รื่อยๆค่ะ
อืม
นั่นแหละ แล้วเราก็จะไม่จะร้องเรียนใคร เพราะว่าที่นี่ไม่มีแบบไงอะชุมชนที่จะมีใครมาช่วยเหลือ
อืม
นี่นะคะ
อืม
เห็นว่าต้องหาน้ำยาไปพ่นฉีดกันเอง
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ หาน้ำยาเนี่ยชาวบ้านเราต้องพ่นฉีดกัน แล้วก็ต้องซื้อถังซื้ออะไรเราไปฉีดกันเอง
คือตอนนี้เนี่ยไปร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่มีใครช่วยเหลือนะฮะชาวบ้านต้องทำกันเองนะคำถามที่ว่าชาวบ้านเคยบอกหรือขอให้ทางโรงพยาบาลมาจัดการหรือเปล่าคำตอบก็คือบอกแล้วแต่โรงพยาบาลก็บอกกับชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะไปบอกเทศบาลให้
ว่า ครับ
ให้มาจัดการนะฮะ
เออ
จนถึงตอนนี้ชาวบ้านยังไม่ได้รับคำตอบใดๆครับคำตอบที่ดีที่สุดอะไม่ใช่คำพูดหรอกมันคือการมาเอาถุงนี้ออกไป
ใช
ใช่
่
นั่นแหละฮะก็ต้องอยู่ที่ภาครัฐครับสั่งการหน่อยฮะมันมีวิธีการในการกำจัดอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับ
พอจะให้ชาวบ้านเข้าไปกำจัดเองก็ไม่ใช่หน้าที่เขาแล้วก็เป็นความ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสี่ยงของเขาด้วยอะเนอะคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็เดือดร้อนกันไปตามๆกัน
ใช่ครับ สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ